ปัญหาใหม่ๆที่ยังรอการแก้ไขเกิดขึ้นได้ทุกๆวัน อย่างเช่นวันนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่มีการแจ้งขอความช่วยเหลือเข้ามาทางเพจพันตำรวจเอกภิญโญป้อมสถิตย์ เป็นการขอความช่วยเหลือให้ทางทีมงานสก.เขตบางพลัด เข้ามาช่วยซ่อมแซมหลังคาบ้านเรือนของคนในชุมชนวัดบวรมงคล ซอยจรัญสนิทวงศ์ 46 เนื่องจากช่วงนี้มีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องในพื้นที่เขตบางพลัดของเรา วันนี้ทางทีมงานเพจพันตำรวจเอกภิญโญป้อมสถิตย์จึงมีโอกาสได้มาลงพื้นที่สำรวจและซ่อมแซมบ้านเรือน เพื่อคืนความสุขให้กับเหล่าพี่น้องชาวบางพลัดของเรา ได้มีความเป็นอยู่ที่ดียิ่งขึ้น เมื่อได้ลงพื้นที่สำรวจตามแหล่งชุมชน พบว่ามีผู้ได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักเป็นจำนวนมาก จึงได้มีการสั่งให้ทีมสำรวจสำรวจเพิ่มเติม เพื่อที่จะสามารถวางแผนแก้ไขปัญหาต่างๆได้ต่อไปในอนาคต
สวัสดีครับป้าก่อนหน้านี้ที่ มีการร้องเรียนขอความช่วยเหลือเข้าไปครับเพื่อประสบปัญหาอะไรเหรอครับก่อนหน้านี้ครับ
หลังคารั่วค่ะ หลังคารั่วหลังคาห้องน้ำค่ะ
อ๋อหลังคารั่วใช่ไหมครับ อืมครับผมก็เลยขอความช่วยเหลือเข้าไปแล้ววันนี้
ค่ะ
ที่ทางพันตำรวจเอกภิญโญป้อมสถิตย์นะครับได้ลงมาให้ทีมงานลงมาแก้ไขให้รู้สึก เป็นยังไงบ้างครับ
ดีใจค่ะ
โอเคนะครับ
ขอบคุณท่านมากเลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณคนค่ะ
ครับผมครับ ครับ
ลูกขอบคุณมากลูกเจริญเจริญ ใครเอาข้าวบ้าง
จ้าขอบคุณมากนะป้านะ
ลูก
ไม่เป็นไรมีปัญหาอะไร
ขอบคุณนะลูกนะ
จ้า
ของลูกนะให้
จ้า
แบบว่าเราดีใจอ่ะ
อืม
ที่ว่าเราขอท่านไปแค่อาทิตย์เดียวท่านตอบรับกลับมาทำให้
อืม
เราเห็น
ก็คือว่าว่องไวแก้ไขปัญหาได้ว่องไวใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคครับก็รู้สึกยังไงบ้างครับอยากมีอะไรจะฝากท่านถึงท่านสกบ้างไหมครับ
ก็ขอกราบขอบคุณท่านที่เมตตาคนพิการคนหนึ่งค่ะ
ครับผม
แต่มาทำห้องให้เราอยู่
ครับก็
ขอบคุณนะคะ
มาร่วมกันสร้างบางพลัดนะครับพัฒนาบางพลัดให้ดียิ่งกว่าเดิมครับขอบคุณมากครับ
จ้า
อย่าลืมนะครับ เจอปัญหาแจ้งให้ทราบ จบปัญหาอย่างรวดเร็วไปกับพันตำรวจเอกภิญโญป้อมสถิตย์ สก.เขตบางพลัด